สวดีเดืนอแห่งความรักค่ะวันนี้น้องพันนีอยากจะมาแนะนำทุกคนให้ปฏิบัติตัวตามมา,าต,ามตการการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งขณะนี้จังหวัดหลายจังหวัดในประเทศไทยยังคงเป็นพื้นที่สีแดงหากบุคคลใดมีความ ผมเกาะผู้คนจํานวนมาก